สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะใน Minecraft Mini Games ก็มองว่า
こんばんは。
3ภาษาญี่ปุ่นอะไร
3
9ล่ะ
Q
39
Thank you。
You're welcome อีโกโซมิเดซังฮังเกอร์เกมเมอร์เป็นเกมโหมดที่เราต้องเอาตัวรอดเป็นที่หนึ่งให้ได้รู้สึกว่าโหมดทีมอ้อยกระตุกข่าวค้างใน4คนนี้ก็ถือว่าไม่ใครสักคนหนึ่งจะได้คู่กันผมขอแค่คู่กับท่านโฟท่านโฟคู่กับผมไหมครับท่านโฟ
ด้านขวาผมมาเขียนว่าทีม LeePungg อ่ะ
อ่ะ เราคู่กันเหรอ
เออใช่เหรอ
เอาของกันเร็ว
ของชาติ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 
ของหายของหายโอ้ยโอ้ยมีคนตีผมมีคนตีผม
ดีนะทุกคน
ท่านโฟครับ
โอ้โหแย่งของพี่อะ
โอ้โหโอ้โหฟ้าผ่าฟ้าผ่าท่านเอ้ยเอ้ยมีคนไล่แทงมีคนไล่แทง
โอ้โอ้โอ้
เขาอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงผมเอาเบ็ดตกปลาตี
เอ้ยเออเอออ้าวแล้วอย่างนี้เราก็เป็นศัตรูกับท่านโฟนี่หว่า เออเออเออนี่เราจะสู้ท่านโฟเหรอเนี่ยโอ้โหคนตายพรึมๆเลยอะ
ไม่เก็บไม่เก็บหมวกเหล็กหมวกเหล็ก
ที่เป็นอำเภอป่ะ
นั้นหมวกเหล็ก
อ้าวคนถูกฆ่าโดยท่านโฟท่านโฟจะมาตามล่าฆ่าเราแล้วมีคนมามีคนมาเฮ้ยเล่นเลยเล่นเลยมาเลือดเขาเหลือเลือดเขาเหลือหกครับยิงอีดอกครับยิงดอกครับอีกครับอีกครับไม่โดนไม่โดน
อ๋อมันดีเลยกระสุนหมด
โอ้ตายตายมีพวกมีพวกมีพวก
เอ้ยชิบหาย
มีพวกซอมบี้ซอมบี้
นี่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 
มีมันฮุกมันฮุกมีมามีคนมามีคนมา
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โห โอ้โหโหดมากครับ
โอ้
โอ้เอาผมตายเอา ผมตาย
ทำไมดาบมันโหดจังโอ้ยตาย
เฮ้ย เราไปดูท่านโฟไหมครับ โอ้โหท่านโฟทิ้งของ เป็นประกาศว่าท่านโฟไม่ต้องการของสิ่งพวกนี้ คือเป้าหมายของเกมนี้ก็เป็นที่หนึ่งนะแต่ดูท่าแล้วเราจะเสียเปรียบเพราะว่าด้วยประเทศที่เราเล่นอยู่นั้นห่างไกลจากเซิร์ฟเวอร์ Hypixel เหลือเกินท่านโฟเลือดเหลือ4ครับท่านโฟสนีก่อนหลบก่อนหลบก่อนครับอ๋อท่านโฟนี่คือเทคนิคอะไรฮะเนี่ยนั่งยองๆคนอื่นเขากำลังสู้กันโอ้โหอย่างเมามันท่านโฟหลบอยู่หลังเสา เป็นวิถีของเทพเจ้าจริงๆครับท่านโฟไปละเลือดเหลือ10เข้าไปหลอยเรียบร้อยท่านโฟวิ่งกลับมา ท่านโฟวิ่งกลับมายังไงครับท่านโฟท่านโฟโดนลุมท่านโฟโดนลุมท่านโฟหลบกันครับ อย่าบอกนะท่านโฟหลอยท่านโฟหลอยมีคนหลอยก่อนครับมีคนขวามาขวามา ท่านโฟครับโอ้โห มารอบที่2ก่อนที่เราจะไปรอบที่2ก็เข้าสู่ช่วง และภาษาอังกฤษในวันนี้นั่นก็คือ creativity เร creativity แหมสุดยอดจริงคนนี้
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าความคิดสร้างสรรค์
โอ้
แน่นอนว่าตอนเด็กหลายคนคงมีความคิดสร้างสรรค์เคยฉีกกระดาษมาวาดรูปและสร้างเกมเป่ายิงฉุบ
อะไรอ่ะ
แต่พอโตมาแล้วก็ต้องเลิก สิ่งพวกนี้ก็เลยหายไป
โอ้เราทำไงครับเนี่ย
เพราะฉะนั้นลุงพีมีข้อเสนอสำหรับคนที่ไม่อยากทิ้งความฝัน และรักในการสร้างเกม
ลุงพีมองใครครับเนี่ยพวกเราอยู่ตรงนี้นะครับฮัลโหล
เรจัดสักประโยคสิ I use my creativity to create a game.
จานแปลด้วยจานผมไม่รู้เรื่อง
เลเขาบอกว่าเขาใช้ความสามารถในการสร้างสรรค์หรือความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างเกมเว้ย
โอ้
เพราะฉะนั้นนี่เลย SDG Game Fest เป็นโครงการออกแบบและพัฒนาเกมที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development Goals
คุณนะครับเหมือนลุงพีเคยทำคลิป
นั่นแหละ โครงการนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถร่วมนำเสนอแนวคิดออกแบบและพัฒนาเกมที่สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับ Sustainable Development Goals
หรือว่า SDG
และนำมาพัฒนาเกมที่ใช้เล่นได้จริง สร้างความบันเทิงและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน การแข่งขันจัดโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด และยังได้รับการสนับสนุนการแข่งขันพัฒนาเกมอย่างยั่งยืนจากพันธมิตรหลากหลายหน่วยงาน SDG Game Fest เปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการและวันนี้จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 350,000 บาท พร้อมทุนพัฒนาเกม 15 ล้านบาท โดยไอเดียที่ชนะเลิศจะมีการพัฒนาเกมโดยบริษัท True Axion Interactive จำกัด หากคุณผู้ชมสนใจสามารถกดสมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ sdggamefest.com หรือ Facebook SDG Game Fest นะครับ
ลิงก์อยู่ใต้ด้านล่างนี้แล้วนะครับ เป็นLeePungg English Time ที่นานนานจริงๆ
ไปรอบที่2ตอนนี้กล่องเปิดแล้วครับกล่องเปิดแล้วเอากระสุนมาเสร็จปุ๊บไปครับไป
เฮ้ยนี่มาท่านโฟด้วยว่ะท่านโฟผมขอโทษ ท่านโฟ อ้าวโอ้ยไม่โอ้ยเผลอตีที่มันจะโอ้ท่านโฟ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  นี่ผมเองท่านโฟ ท่านโฟอย่าให้ผมตายตั้งแต่เร็ว
ข้าอยู่ที่สูงกว่า
เอ้ยท่านโฟ ท่านโฟทำไมท่านโฟใช้อย่างนี้
ท่านโฟครับ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วท่านโฟฆ่าผมท่านโฟเป็นโอบิวันผมเป็นอนาคิน ท่านโฟรู้สึกว่าท่านโฟจะไล่เก็บพวกที่ตรงนี้หมดนะครับเรียบร้อยท่านโฟไล่เก็บครับ
เซเว่น
เดี๋ยวผมขอไปดูคู่หูผมก่อนนะ
อยู่นี่อยู่ข้างหลังคุณอ่ะ
จัดไป
ตายแล้วเหรอ เอาตามตรงนะเหมือนมาดูชีวิตติดตามติดท่านโฟอะแมตช์เนี้ยคือว่า <laughs> คือมาตรงนี้แล้วคือ <laughs> ออกไปไม่ได้แล้วอะ
ติดลาวาครับ
เดี๋ยวมีคนมาเอาว่ะมีอย่างเดียวคืออ้าวเรียบร้อยทีมท่านโฟโดนเก็บแล้วอ้าวตายเอาตายเอาตายเรียบร้อย ก็เดี๋ยวก่อนนะ นอกจากท่านโฟแล้วมีคนรอดชื่อชิบะมิฮารุ แต่สาวน้อยคนนี้มันรอดได้ยังไงกัน
หาทางขึ้นไม่ได้ครับ
ยังไงก็ ฉันฝากด้วยนะจัดการท่านโฟทีเกิดการต่อสู้ระหว่างท่านโฟ
เอีย จริง
<laughs> ที่ท่านโฟแพ้เพราะท่านโฟอ่อนให้พวกเขาผมรู้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
<laughs> ผมอุตส่าห์ชงท่านโฟที่3อีกแล้วที่จริงอ่ะท่านโฟเขาจะอยู่ที่4ไงสมกับชื่อท่านโฟแต่ท่านโฟทำไม่ได้ไงท่านโฟเราอยู่ที่3ใช่ไหมครับ
ใช่ก็ได้
<laughs> ผมอยากจะถามคุณผู้ชมครับตอบหน่อยว่าสมัยตอนเรียนเนี่ยเคยสร้างอะไรในกระดาษบ้างเคยเขียนอะไรวาดไว้อะไรลงในกระดาษที่ประทับใจแล้วก็คิดถึงแล้วก็พยายามที่จะตามหาก็ SMS บอกกันมาได้นะครับ คุณวิลลิซังคุณเคยวาดอะไรแล้วมีค่ามากสุดในหนังสือสมุดบ้างครับสมุดเปล่า
อ๋อวาดเครื่องบิน
เครื่องบิน
แต่ว่าวาดเป็นแอนิเมชันแต่ว่าเปิดทีละหน้า
มีค่าของผมน่าจะเป็นทองนะ
คือท่านโฟวาดทองในกระดาษแล้วคือพอวาดเสร็จปุ๊บทองมันออกมาใช่ไหมครับ เฮ้ย ผมอยู่ทีมชิบะ ไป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 เฮ้ยกอง เฮ้ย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 โอ้โหมันวิ่งมา โอ้โหมีแต่คนโหดโอ้โห ดูไอ้ชั่วแจ้ตอนตีนั้นลุงพี่ข้างในนี้ไม่มีใคร วิลิซังข้างหลังระวัง วิลิซัง วิลิซังท่านโฟ นี่ว่าท่านโฟวิลิซังโอ้โห ตอนนี้เหลือท่านโฟอยู่ในสนามครับ
เพชรไม่มีไอ้ยา
ท่านโฟจะเจอเพชรหรือไม่ deathmatch จะเริ่มแล้วครับท่านโฟครับสู้ๆครับ
ไป อยู่คนสี่คน
คือท่านโฟโดนลุมใช่ไหมครับ โอ้มันลุมใช่ครับท่านโฟโดนลุมครับมันกำลังวิ่งมาท่านโฟครับ
สอง
อีกแล้วครับ ท่านโฟที่3อีกแล้วเหรอท่านโฟผมสัญญาว่ารอบต่อไปเราจะเอาที่หนึ่งมาฝากคุณผู้ชมให้ได้เลย ส่วนน้องๆหนูๆที่มีความฝันอยากจะสร้างเกมอย่าลืมไปที่ sdggamefest.com หรือว่า Facebook SDG Game Fest ด้วยนะครับสร้างเกมสนุกๆให้ลุงพีเล่นด้วย คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้ด้วยนะครับครั้งหน้าจะเป็นเกมโหมดอะไรผมคิดว่าน่าจะเบสบอลน่าจะเข้าทางผมสุดแล้วล่ะพอเกมโหมดพวกนี้มันคนเล่นน้อยแต่เบสบอลคนอย่างเยอะเลยนะครับก็ใครที่อยากจะส่ง SMS นะครับเล่าถึงประสบการณ์การวาดรูปการสร้างเกมของตัวเองตอนสมัยเรียนก็SMS บอกกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ Minecraft Mini Game บ๊ายบายครับ